Podcast Talk to Teen โตไปด้วยใจที่เข้าใจกัน เพราะทุกความรู้สึกของวัยรุ่นมีค่า มาพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา กับทุกเรื่องราวที่วัยรุ่นอยากรู้ ทั้งเรื่องเรียน เพื่อน ความรัก และเรื่องราวต่างๆ ที่ยอดฮิตติดกระแสอย่างเราๆ ชาววัยทีน พบกันได้ที่ Podcast Talk to Teen สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Talk to Teen นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกท่านนะครับผมมาพูดคุยกัน มาชวนทุกคนนะครับผมคุยกันแบบตรงๆนะครับผมในเรื่องของวัยรุ่นเยาวชนนะครับผมในเรื่องต่างๆ เทรนด์ต่างๆนะครับผมที่อาจจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจ ก็นำมาฝากกันในช่วงของ Podcast Talk to Teen นะครับผมในวันนี้ครับ สำหรับหัวข้อของเราวันนี้ก็คือ ฉันอยากลาออกจากการเป็นวัยรุ่น ทุกท่านว่าเราลาออกได้หรือเปล่า หรืออย่างเช่น เราอยากลาออกเป็นตัวเองอย่างเงี้ย เราทำได้หรือเปล่านะครับผม วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ ใช่เลยครับผม ถ้าหากฟังไปแล้วดูตลกใช่ไหม แต่โทษทีนะครับ มันคือความจริงจากใจเราเลย ก็คืออยากลาออกจากการเป็นวัยรุ่น ทำไมถึงอยากลาออกจากการเป็นวัยรุ่น ก็มีหลากหลายสาเหตุ หลากหลายประเด็นนะครับผมที่น่าสนใจเลย วันนี้เรานำมาพูดคุยกันครับ ก่อนอื่นนะครับผม เรามาคิดกันก่อนว่าทำไมใครหลายคนถึงอยากลาออกจากการเป็นวัยรุ่น วัยเด็กนะครับผม เรามีการบ้านแค่นิดเดียว มีนิดหน่อย เล่นเกมได้ กินขนมได้ นอน และก็รอวันหยุดของโรงเรียนเท่านั้น แต่พอเข้าช่วงของวัยรุ่น โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย ภารกิจหนึ่งกับนักผจญภัยในเกมที่เป็นโหดๆเลยนะครับ ต้องเจอกับการบ้านกองโตๆ ต้องสอบกันทุกเทอม ทุกเทอมว่าไม่ได้นะ ต้องว่าเป็นทุกสัปดาห์เลยได้ไหม <laughs> ก็คือต้องสอบกันแบบทุกสัปดาห์เลย ต้องเลือกสายเรียน ต้องหาตัวเองให้เจอว่าชอบอะไร ต้องเข้าสังคมให้ได้ ต้องดูแลในเรื่องของรูปร่างหน้าตาและความมั่นใจ ยังไม่พอนะครับ เสียงรอบข้างของเรานะครับผมก็ยังดังไม่หยุดอีก พ่อแม่บอกว่าต้องตั้งใจเรียนนะลูก ครูก็บอกอีกว่าอนาคตอยู่ในมือเธอแล้วนะ เพื่อนยังมาบอกอีกว่าอย่าตกเทรนนะ เดี๋ยวจะไม่ครู และเราจะไปเหลือพื้นที่ให้หายใจตรงไหน ลองคิดเล่นๆนะ ทั้งครู ทั้งเพื่อน ทั้งพ่อแม่ผู้ปกครอง แล้วเราจะใช้ชีวิตเรายังไง หลายเสียงที่เข้ามาในหัวก็อาจทำให้เราคิดหนักกันเลยทีเดียวนะ ว่าการเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยนะครับ เพราะว่าบางทีนะครับผม เราก็อาจจะเผลอคิดขึ้นมาว่าถ้าเลือกได้ขอไม่เป็นวัยรุ่นได้ไหม เสียงในหัวหลายคนก็อาจจะนึกถึงตัวนี้ไปได้นะครับ เคยไหมครับว่าเวลาเราเนี่ยนอนอยู่เตียงอะตอนกลางคืน แล้วอยู่ดีๆ เสียงในหัวของเราก็ดังขึ้นมา เฮ้ย เรากำลังมาถูกทางหรือเปล่า เฮ้ย เราเรียนสายนี้จะรอดไหม เฮ้ย ทำไมเราเก่ง เราไม่เก่งเหมือนเขาบ้างเนี่ย นั่นนี่คือเสียงในหัว แต่มันไม่ใช่เสียงของใครหรอกครับ มันคือเสียงของตัวเราเองนะครับผมที่เคยบ่น คอยเปรียบเทียบ คอยที่จะกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา บางครั้งนะครับผมมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าการเป็นวัยรุ่นมันเหมือนกับการเล่นเกมที่กฎไม่ชัด กฎนี่ก็คือกฎของเกมที่ไม่ชัด แต่ด่านโหดว่ามีเยอะมาก ถ้าแล้วก็คือไม่มีปุ่มกดรีสตาร์ทด้วย โอ้โห ยิ่งไปแล้วแย่แล้วกันไปใหญ่เลยนะ ก็คือมีแต่ด่านโหดๆ แล้วก็ไม่มีปุ่มที่จะไปเริ่มต้นใหม่ได้เลย โหดมากๆเลยก็ว่าได้นะ ลองจินตนาการกันเล่นๆนะครับผม ถ้าหากมีแบบฟอร์มการลาออกจากการเป็นวัยรุ่น ผมก็ว่ามันจะน่าเป็นประมาณแบบนี้แหละ ในเรื่องของเหตุผลในการลาออก อย่างแรกเหตุผลในการลาออกนะครับ ถ้ามีแบบฟอร์มในให้กรอกเนี่ย ก็คือเหนื่อยเกินไป สับสนในชีวิต ไม่รู้อนาคต อยากกลับไปกินนมกล่องตอนอนุบาล หลายคนก็อาจจะมีสาเหตุในเรื่องของตัวนี้นะ เหตุผลในการลาออก อันนี้ก็คือแบบฟอร์มนะ ถ้าคิดเล่นๆนะ และก็อีกหนึ่งอย่างที่เราลาออกจากการเป็นวัยรุ่นแล้ว เราจะได้ผลประโยชน์อะไร อย่างแรกก็คือไม่มีใครมาบ่นเรื่องสอบ ไม่ต้องเครียดเรื่องแฟนอย่างเงี้ย ไม่ต้องกังวลในเรื่องของอนาคตว่าจะเป็นยังไง โอ้โห นี่ก็คือผลประโยชน์ที่จะได้รับนะ ถ้าหากคิดกันเล่นๆนะ อันนี้แค่สมมุติเพียงเท่านั้นนะ แต่นั่นแหละครับผม มันเป็นแค่จินตนาการ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วก็คือเราไม่สามารถที่จะลาออกจากการเป็นวัยรุ่นได้ เราไม่สามารถที่จะลาออกจากการเป็นวัยรุ่นได้นะครับ อะไรครับผมพูดมาซะเครียดเลยนะครับผม มันก็ต้องมีข้อดีกันบ้างใช่ไหมครับ จริงๆแล้วนะครับผม การเป็นวัยรุ่นมันก็ต้องมีเสน่ห์ในแบบของวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะลองผิดลองถูกได้ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้รู้จักในเรื่องของความรักครั้งแรก ได้ลองทำอะไรที่อยากทำ โดยที่ยังไม่ต้องมีโอกาสในการแก้ตัวก็ได้ และที่สำคัญครับ นี่คือช่วงที่เราได้สร้างเวอร์ชั่นแรกของตัวเอง มันอยู่ที่ตอนวัยรุ่นนี่แหละ เราจะสร้างมันไปยังไง ในเวอร์ชั่นของเรา เราจะดำเนินการมันเป็นยังไง ตัวนี้แหละก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ ที่การเป็นวัยรุ่นของเราเป็นข้อดีครับ ถ้าชีวิตนะครับผมคือการเขียนหนังสือเล่มยาวๆนะครับผม วัยรุ่นก็คืออีกบทหนึ่งนะครับผมที่เปิดอาจจะเต็มไปด้วยรอยลบ รอยขีด รอยเขียน แต่ก็คือในเรื่องของหน้าที่ที่กำหนดในเรื่องของโทนทั้งของเล่มของโทนเล่มนี้ด้วยนะครับ เวลาที่เราอาจจะบ่นว่าอยากลาออกจากการเป็นวัยรุ่น บางสิ่งนะครับผมที่เราต้องการ ไม่ใช่การหนี แต่คือการพักครับ พักจากการในเรื่องของความกดดัน พักจากเสียงรอบข้าง พักจากการเปรียบเทียบ แล้วค่อยนะครับผมที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เราลองพักดูก่อน เราไม่ใช่ว่าเราจะลาออกอย่างเดียว อันนี้ของการเป็นวัยรุ่นนะ ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของงานนะ อันนี้ก็คือแค่วัยรุ่นเพียงเท่านั้นนะ แล้วค่อยมาเริ่มต้นใหม่ก็แล้วกันนะครับ การเป็นวัยรุ่นนะครับผมมันโคตรที่จะยากจริงๆ ไม่มีใครเถียงหรอกครับว่าแต่สิ่งที่ยากก็คือมีทุก ในเรื่องของทุกช่วงชีวิตเลยก็ว่าได้ เติบโตขึ้นมาเราก็มีสิ่งที่ยาก มีปัญหา มีอุปสรรคที่เราต้องเจอ มันเต็มไปด้วยเรื่องราวนะครับผมที่กลายเป็นความทรงจำสักวันหนึ่งนะครับผมเราจะมองย้อนกลับไปแล้วบอกมันว่า โห ชีวิตวัยรุ่นมันเจ็บปวด แต่โคตรจะมีคุณค่าเลยว่ะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราย้อนกลับไป ในเรื่องของความทรงจำของวัยรุ่นเลยก็ว่าได้นะ ทุกท่านก็ลองคิดย้อนไปดูว่าวัยรุ่นของเราเป็นการใช้ชีวิตแบบไหน และเราเขียนโทนเรื่องของวัยรุ่น เป็นยังไง ลองเปิดกลับไปอ่านนะ เปิดในที่นี้ก็คือย้อนกลับความทรงจำเรานั่นแหละว่าตอนวัยรุ่นเราเป็นยังไง ดังนั้นนะครับผมถ้าวันนี้ถ้าใครกำลังรู้สึกเหมือนกันว่าอยากลาออกจากการเป็นวัยรุ่น ลองพักหายใจสักนิดหนึ่ง ยอมรับความเหนื่อยของตัวเอง แล้วบอกตัวเองว่า เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่เราจำเป็นต้องอยู่ต่อ ลองบอกตัวเองนะครับ นี่แหละครับผมก็คือข้อความที่ผมอยากฝากไว้กับทุกคนในช่วงของพอดแคสต์ Talk to Teen นะครับ และคุณล่ะครับผมอยากมีแบบฟอร์มการลาออกจากการเป็นวัยรุ่นจริงๆหรือเปล่า คุณอยากกรอกหรือไม่ถ้าหากมันมีจริง ฝากคำตอบไว้ในใจคุณก็คุณเองก็แล้วกันนะ เพราะว่าในเรื่องของชีวิตของวัยรุ่น มันไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะ มันก็อาจจะเลื่อนขึ้นไปตามกาลเวลานั่นแหละ ถ้าเวลาผันเปลี่ยนไปนะครับผมจากวัยรุ่นก็เป็นในเรื่องของวัยทำงานวัยกลางคน สู่วัยสูงอายุ เราไม่ใช่วัยรุ่นไปตลอดชีวิตนะครับผมฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่ฟังพอดแคสต์ในวันนี้นะครับผมพอดแคสต์ Talk to Teen หวังว่าจะช่วยในเรื่อง ของใครสักคนนะครับผมที่กำลังคิดเยอะคิดหนักนะครับผมแล้วก็กังวลในเรื่องของการเป็นวัยรุ่น หวังว่ามันจะช่วยให้ใครสักคนยิ้มออกมาบ้างเลยก็ว่าได้นะ หรืออย่างน้อยนะครับผมก็อาจจะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยอยู่คนเดียว และเจอกันใหม่นะครับผมในตอนหน้า Podcast Talk to Teen จะเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ